สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จีนเองนะคะ วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษก็คือป้า วันนี้นะคะเป็นวันที่ 1 เดือน 6 นะคะ ซึ่งก็เป็นเดือนของ Pride Month นั่นเองนะคะ
ใช
เราสอง่คนก็เลยจะมาแต่งหน้าไปด้วยมามวยไปด้วยแล้วกันในลุคของ Pride Month เพราะว่าวันนี้เราสองคนก็จะไปเดินขบวนเนาะ
โอเค ใช่ celebrate นะคะ ความแตกต่างทางเพศ
ความหลากหลายอะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนฉันเป็น LGBTQ+ หนึ่งคน อันเดียว
โอเค เราก็คือ support นะคะทุกคนมา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย วันนี้ก็หาเล็บไว้ไม่รู้จะแต่งได้หรือเปล่าเพราะเพิร์ธเธอจะแต่งลุคไหนเธอมาเปิดเล็บก่อนมา จริงๆอ่ะมีหลายเล็บมากที่อยากแต่งคาดอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นลุงๆก็อยากแต่ง แต่ก็มีอีกลุคนึงที่เป็น soft ๆก็คือลุคของจินก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจินแนบรูปไว้ให้ คล้ายๆกันเลยนะคะ ประมาณนี้อ่ะรองพื้นเธอใช้ของอะไร
ฉันว่าคนใช้เยอะมาก
โอเคเก่งมาก
ฉันใช้เบอร์เท่าไหร่นะ
ส่วนฉันใช้เธอนะคะ เป็น cushion หน้าหยาและผิวมันสวยดีตัวนี้
หน้าฉันหยาอยู่แล้วไง
เพราะอันนี้น่าจะหยาอยู่ คือปีนี้หน้าฝนมันมาเร็ว
ถ้าฝนตกฉันจะให้เขาเปิดเพลง Rain on Me I love to be my
It's อ๋อ นึกว่า It's raining man Hallelujah it's raining man
Rain on Me โหเพลงเก่าเกินโอ้ย
กูชอบมาก คอนซีลเลอร์จีนจะใช้ของ Hourglass นะคะทุกคนพับเพอเธอใช้ของอะไร
เชออริโอค่ะ เป็นคนที่แบบว่าหนึ่งแบรนด์หนึ่งเดียวพอขี้เกียจซื้อเยอะ
วิ
คือกูเป็นคนหนึ่งที่ควรที่จะสนับสนุนความหลากหลายทางเพศมาก
ผิว
เพราะว่านั่นคือบุญคุณแม่แม่กันด้วยคือผู้มีพระคุณของกู
จริง contour นะคะจีนจะใช้ของ Rare Beauty นะคะทุกคน ซึ่งก็เดี๋ยวให้พับเพิร์ใช้ด้วย
หนูใช้อะไรบิวตี้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะเริ่มแต่งโซนตากันแล้ว พับเพิร์เขาจะแต่งเป็นตาก่อน ส่วนจินวันนี้จินอยากเขียนคิ้วก่อนนะ วันนี้เราใช้ palette นี้ทุกคน palette ตา เพราะว่าค่อนข้างเป็น palette ที่สีครบมาก เป็น palette ที่จินใช้เข้ากองนะคะ คือเขาจะมีทุกสีเลยทุกคน แล้วก็ราคาแบบหลักร้อยเองอะ
ดื้อใช่ไหม
Pride Month เนาะ เราก็จะมาคุยใน
โอเค
topic นี้ว่าคุณมีความเป็นแบบ LGBT ในตัวมากแค่ไหน
ถ้าถามว่าฉันเป็นมากไหมฉันไม่รู้แต่ว่าทั้งชีวิตฉันเนี่ยมีแต่เพื่อนกระเทยไงแม่แม่อยู่กับเก้งอะไรแบบเนี้ยทอมบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่ากระเทยเพราะว่ากลุ่มมหาลัยฉันเนี่ยกลุ่มฉันมี7คนเป็นกระเทย4
อืม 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 อืม
อยู่ในสัดส่วนที่กระเทยเยอะกว่าอะไรแบบเนี้ยซึมซับอะไรมา
อืม อืม
ความอะไรความเอ่ยความใดเรื่องความฮักอะไรแบบเนี้ยฉันก็ยังไม่เคยคบผู้หญิงหรือทอมใดๆชอบนะฉันชอบผู้หญิงสวยๆใครขายาวขาเรียวคือเลิศไอเลิฟมาก
อืม ส่วนของตัวนี่ก็คือนี่แบบคลุกคลีมาตั้งแต่เกิดแหละ แก๊งแม่เนี่ยก็คือจะเป็นแก๊งที่มีความหลากหลายมาก มีทั้งคนที่เป็นทอม มีทั้งคนที่เป็นกระเทยคือเยอะมาก
อืมอืมอืม
แม่นี่เป็นคนที่แบบชอบไปเที่ยวกับเพื่อนมาก ตั้งแต่นี่คลอดเพื่อนก็มา ก็คือแบบว่าเป็น
อืม
LGBT หมด นี่ก็เลยรู้สึกคุ้นชิน ซึ่งมันสนุกมากแบบตอนเด็กๆ สมัยเด็กเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแม่แล้วก็เพื่อนแม่ใช่ปะพวกแก๊งเพื่อนแม่เขาก็จะจัดโชว์กัน เล่นยิมนาสติกโชว์หรือชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรอะไรเงี้ยมาตั้งแต่เกิด แล้วก็บวกกับว่าเนี่ยเรียนโรงเรียนหญิงล้วน แล้วมันก็จะมีความรักในโรงเรียนเกิดขึ้น
อืม เฮ้ย
ตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ทอมอืม
แล้วก็สมัยเรียนก็คือตกหลุมรักรุ่นพี่รุ่นน้องที่เป็นทอมเป็นประจำอยู่แล้ว ใครที่แบบว่าเล่นกีฬาเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเฉิดฉายที่สุดในโรงเรียน
อุ๊ย ที่สุด
พอเขามีกิจกรรมอะไรหรือการเปิดกว้างมากขึ้นในเรื่องของความหลากหลายทางเพศอะไรเงี้ยนี่ก็รู้สึกดีนะ
ที่ชน
รู้สึก happy ที่แบบเขามีงานหรือมีอะไรแบบนี้ขึ้นมา
หล่อนน้องฉันไงเป็นนักบอลโรงเรียนน้องผู้หญิงนะ
จริงเหรอ
คือเป็นลูกพี่ลูกน้องชีก็เป็นแบบนักฟุตบอลโรงเรียนเลยเว้ยโรงเรียนหญิงล้วนที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้านเกิดฉัน
อืม
คือฮอตถึมากอะ
ฮอตมาก
ฮอตถึมากมีผู้หญิงคือแบบมาตามจีบแบบฉ่ำว้าวฉ่ำโบ๊ะอะ
เข้าใจโรงเรียนหญิงล้วนไหมว่าประชากรทอมอะมันจะน้อยกว่าชะนีดังนั้น่แล้วแบบว่าก็จะฮอตมากแล้วบวกกับโรงเรียนฉันน่ะเขาจะมีอิสระในเรื่องของผมมากกว่าเธอนึกออกไหมว่าโรงเรียนหญิงล้วนปกติอ่ะเขาจะต้องถักเปียแต่โรงเรียนฉันน่ะเขาให้อิสระในการตัดผมสั้นได้
ใช
ซึ่งเป็นทรงที่ไม่ใช่สั้นติ่งอะแต่เป็นสั้นแบบซอยได้เลยอ่ะเออเราก็จะมีความโรงเรียนนี่ก็คือจะเก๋มาก
อ๋อ อืมอืม เฮ้ยหล่อนเกิด น้องฉันคือแบบได้ลูกอมมาเยอะมากตอนที่จบม.6 อุ้ยของเต็มไปหมดเลยเธอ
อืม อืม
ตุ๊กตาดอกไม้คือแบบหล่อเกินอุ้ยสนุกเนาะฉันเข้าใจแล้วทำไมเธอถึงเป็น
สุ่มสี
beauty blogger
เห็นหรือยังล่ะ การแต่งหน้าเนี่ยมันสนุก
เนี่ย พูดถึงกระเทยคือเพลงอะไรสำหรับเธอ
I will survive เนาะเป็นแบบตำนานสุดๆต้อง
เออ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 
I will survive หรือว่า It's Raining Man จริงๆก็ชอบอยู่
ฉันคือ Born This Way
ได้เวอร์
Born This Way เกินทำไมเธอไม่คิดถึงเพลงกระเทยไม่เคยนอกใจมั้งหรอ
ก็ได้ก็ได
ฉันแบบพี่นาดิสาเป็นไอดอลฉัน
้ ก็ได้ก็ไม่ติด
มันก็มีเพลงนี้อีกเพลงสุดท้ายไง เออเห็นปะล่ะ ใช่ไหมล่ะหนังกระเทยละหนังที่เกี่ยวกับกระเทยน่ะ
ก็เยอะจริงแต่ขอคิดก่อนนะที่จะคิดถึงหนังฝรั่งอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
เห็นว่าเธอบอกหัวอินเตอร์เธอมันเด็กอินเตอร์จริงไงฉันเด็กอินเตอร์หลอกๆแกล้งบอกว่าเป็นเด็กอินเตอร์เป็นไง
หอแต๋วแตก
<laughs> คิดไปคือนอกแล้วนะฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดไปแล้วตอนนี้แต่มันมีนะมันมีแต่นึกไม่ออกอะเรื่องอะไรเอ่ย
เจโบเจ
จิมโมจิ
ชาลามาเรื่องอะไรวะ
กูไปนึกถึงเรื่องอะไรรู้ปะเรื่องที่พระเอก Fantastic Beasts เล่นชีอะแต่งงานมีมันเป็นเรื่องจริงนะ
อ๋อ อ๋อ ที่สุดท้ายเราชีก็แต่งหญิง แล้วแม่
ชีแปลงเพศแล้วเมียเขาก็รับได้เมียเขาก็โอเค
ที่นางมีวาด painting ปะ
ใช
เอ่
คือชีเป็น
อคือเรื่องอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
กรุณาคอมเมนต์ด้วยหน่อยนะครับหนังเรื่องนั้นชื่ออะไร
คือชีอะเป็นกระเทยคนแรกของโลกเลยมั้งที่ตัดสินใจแปลงเพศนี่ชอบสุดๆ
ชอบนี่ชอบมาก ตอนนี้ฉันเหมือนพรายน้ำมากกว่าพรายมัน
โอ้ยมึงกูลุงแล้วของจีนอะเสร็จแล้วทุกคน
ต้องเหลือแค่ทาปากแต่ว่าสวยมากพี่จีช่วยแต่งด้วย
สวยมากไม่เคยแต่งลุคอะไรแบบนี้อุ้ยคุณนาน่ารักเกินนะเนี่ยไล่สีไปเรื่อยๆทุกคนเหมือนทำแบบศิลปะอะไรเงี้ยมันคือสีเดียวกันเพิร์ดอุ้ยเราต้องรับงานคู่แล้วแหละรีวิวลิป
จีนทาออกมาแล้วเข้มมากเลยค่ะเลยถามจีนว่าจีนทาสีอะไรอ่ะ
และนี่นะคะก็คือ finish look ของจีนในวันนี้ค่ะทุกคนชุดนะคะขอบคุณมากเลยนะคะจากแม่พัดนะคะพัทราวีนั่นเองนะคะเดี๋ยวจีจะแอดไว้ให้นะคะว่าร้านไหนเป็นร้านที่เขาส่งชุดให้เพิร์ดตลอดเลยช่วงที่เพิร์ดเข้ากองนะคะแล้วก็วันนี้แม่ใจดีส่งชุดมาให้จีนเผื่อจีนด้วยนะคะชุดน่ารักมากเลยทุกคนก็พร้อมแล้วที่จะไปงานนะคะเดี๋ยวรอยายเพิร์ดทำผมเสร็จจีจะให้เพิร์ดมาให้ดู finish look นะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างคือแบบโอ้สวยมากจึ้งมากไม่เคยแต่งหน้าลุคนี้มาก่อนเลยทุกคนเอาเสร็จพอดี
แม่ลีน่าจัง
ไหนยายเพิร์ดลงมาสิ
เหมือนแม่ลีน่าจังวัน
ว้ายจึ้งมากสองคนนี้เห็นไหมเป็นแฝดกันทุกคนน่ารักมากแต่ของยายเพิร์ดเขาจะเป็นแบบกระโปรงสั้นแล้วก็จะมีปีกอันนี้ด้วยนะคะสวยมากเลยขอบคุณแม่พัดมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะคะทุกคนตอนนี้ขอไปใส่อ
ป่าแป้ สั้น เป็น เดี๋ยวไว้เป็น
c เซสซอรี่แล้วก็เตรียมตัวก่อนตอนนี้เราสองคนกำลังเดินทางไปแล้วนะคะทุกคนไหนเพิร์ดเรามารีวิวมงซิ
ได้
หนึ่งคนนางงามหนึ่งคนจะต้องมีมงหนึ่งกล่อง
อุ้ยแต่กล่องหนูใหญ่มากคุณแม่
จริง
นี่สีทอง มี blue sapphire อยู่ข้างบนแล้วก็มีไข่มุก
ไข่มุกอันดามันเหรอ
สุดๆเพราะว่าอันดามันเลยอ่ะฉันอยู่อ่าวไทย
อ๋อโอเค
ต้องทำผมทรงนี้นะคะมันถึงจะใส่มงได้นะคะ
อ่ะ ปึ้ง ว้ายมิดแกรน
คือใส่แล้วคนรู้เลยว่าเป็นมิสแกรนด์
อ่ะมารีวิวกล่องมงฉันบ้างฉันไม่เคยรีวิวเลย
จริงเหรอ
จริงนี่กล่องฉันเป็นสีชมพ
อุ้ยเธอกล่องเธอสะอาดจัง
ู เพราะว่าใช่กล่องฉันสะอาดมากส่วนนี้ก็คือมงเติ้ง
เป็นอะไรอ่ะ
นี่มงจีนจะเป็นสีเงินนะคะทุกคน
เป็นอะไร
สีเงินเห็นไหมสวยงามอร่ามตามากเวลาใส่ก็
เธอยืม blue sapphire ใช่ไหม
ตึงอุ๊ยตายแล้วทำผมมาลืมว่า ใส่มงไม่ได้
อุ้ยได่้ระวังระวังมงกุก
นี อันนี้คือมงฉัน
คือเข้าถึง signature layer custom แล้วนะคะทุกคน
The Custom ชอวี
ชอวี่เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของชอวี่วันนี้
มงเราก็จะสีต่างกันแต่ละจังหวัดเขาก็มีมงต่างกันออกไปทุกคน
จริงเขามีลูกเล่นไง
แล้วก็จะมีสายสะพายนะคะมิสแกรนด์ก็แล้วแต่ชื่อจังหวัดไปนะ จบ
ไม่ใช่มี
ไหน คะ คนเยอะมาก
เยอะมากหาอะไรกันไม่เจอขบวน8อยู่ข้างขบวน9ขบวน8อยู่ข้างขบวน9คนก็เข้า เดี๋ยวเราจะต้องไปตามหาม้าสีขาวตัวสีดำกันนะคะทุกคน โอ้ตายแล้ว
พี่นีวันนี้พี่นีมาด้วยพี่นีก็อยู่แถวนั้นเหมือนกัน น่ารักอ่ะ พี่ธรรมชาติสวัสดีค่ะ สวยจังเลย โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เด็กๆ ว้ายได้ค่ะ รีวิว ขอบคุณค่ะ
เจอขบวนแล้วค่ะทุกคน
มงมาแล้วมงมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
คุยสอนเดิน ครูสอนเดินเราเอง
ทำไมวันนี้สวยจังออร่าสุดๆไปไหนต่อปะเนี่ยลงต่อปะ
เห็นไหมล่ะ ไม่ไปค่ะไม่ไปแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
โอ้ยแรงมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงล่ะพี่จีน
ยังไงพี่แก้สวย ว้ายเจอกัน
เข้าถึง Signature Layer Custom ร้อนมากร้อนมากร้อนมาก
เรื่อง custom แม่อยู่ไหนอะ
ร้อนมากประเทศไทย so hot hot so hot วันนี้พี่ตา hot มากครับโห Signature แล้ว
จะว่า
Signature Layer Custom
ทีนี้วันนี้หนูสวยปะ สวยแต่หน้ายังไม่ได้ใช่
สวยปะไม่
ไม่แต่งเก่งจังวะ เห็นปะ
นี่จริงๆถ่ายแต่งให้หนูด้วย
ทำไมแต่งเก่งจังวะตอนแรก
เขาไม่มาด้วยกันล่ะ
ไม่ตอนแรกก็คือนึกว่าจะ
ไม่นี่ไม่รู้ว่าจะเจ๊มา
ให้ไปแต่งกับมุก เพราะไปดูแลมุกก่อนเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
ก็หนูเป็น beauty blogger อะ
ก็เราไปเล่นกันสองคน
หนูจะไม่แต่งเก่งได้ยังไงพี่นี้ Signature คือชอบสุดก่อน
แกว่ามันร้อนปะ
คือชอบมาก
ว่าเมืองไทยมันร้อนปะ
<laughs> เอฟอยากใส่ต่อ
ฉันให้ฟรีอ่ะ
คือจึงก่อน
เกินปะ
จึงก่อน
ไปถัดมาที่ข้าวสาร
โอ๊ยลื่น
เพื่องาน
โอ้ยชอบชุดแม่มากเลย ดีสุดดีสุดดีสุดโอ้โหตัวแม่
เพื่อทุกความรัก ความหลากหลายและสมรสเท่าเทียม รอดูเลยเพราะนี่คือรัฐบาลเพื่อไทย เย่ รอดูเลย
ว้ายชอบลุคนี้มาก
ถ้าเกิดประกวดอีกรอบเดี๋ยวทำผมนี้ชอบเลย I love
จริ ง ทำถึงทำถึง
ทำถึงเกินคุณแม่อยากรู้ผม
ทำถึงทำถึง
ทำถึงเกินสวยมาก
สวยเกิ น เออเออ
เพลงถนัดเพลงถนัด
ทุกคนจีนถึงบ้านแล้ว เหนื่อยมาก มันร้อนมันอบคนเยอะมาก แต่จินบอกเลยว่าบรรยากาศงานคือสนุกมาก ทุกคนแต่งตัวจึ้งมากแล้วแบบ มันสนุกสนานจริงๆทุกคน ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนได้ลองไปเดินพาเหรดหรือว่าไปชมขบวนพาเหรดสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ โอ้โห ความรู้สึกตอนเป็นนางงามกลับมาเลย เพราะว่าปวดตรีนมากตอนนี้ตรีนจะแตก โอ้ยค่ะเย่งกว่าจะได้เดินขบวนกว่าจะอะไร รวมๆคือสนุกมากแล้วก็ Happy Pride Month นะคะทุกคน ขอบคุณมากทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อ๋อลืมบอกว่าฉันเทพับเพิร์ดเลยจ้ะ ด้วยความที่เดินไม่ไหวแล้วก็เลยเพิร์ดเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะมึงไปเดินเลยบ๊ายบายกูกลับแล้วนั่งวินกลับมาเลยค่ะ <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ